สวัสดีครับผมวันนี้ พาพ่อแม่พี่น้องมา หาใส่เบ็ดอยู่ทุ่งนาครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับมากับ ยอดครับผม ไปดูน้องกันครับว่าสิหมานบ่หมานครับผม ไปครับผม <coughs> ตวัดใส่อยู่ครับ เบ็ดจากหลังครับ สามสิบ เบ็ดสามสิบหลังครับ มือแรงถามมาลุ้นน้องกันครับผม ว่าสิหมานบ่หมานครับ เนี่ยอิหยังครับนี่ ขี้กระเดือนครับพี่น้อง เนี่ยขี้กระดักตัว เบิ่งไม้เบิ่งไม้ครับ <laughs> ไม้หน้าน้ำท่วม ขี่ตะเวนลงแล้วครับผม บรรยากาศครับ ตะเวนลงครับ ตะเวนบักงามครับผม ลงแสง อืมแจ๋วเลยครับ ใกล้สิค่ำมืดแล้วครับนี่ ครับ ตอดเราก็สิใส่ไปเรื่อยๆนี่ครับ ตัวน้อยก็พอดีมักเบ็ดแล้วว่า เบ็ดจากหลัง
สามสิบละ คือใจมันก็เห็นนกเบ็ดเบิดละปลา
ครับผม สองทุ่มเจอกันครับ เวลายามเบ็ดแล้วครับ หมานบ่หมานครับ ปลาเข็ง แต้มแรกมาแล้วปลาเข็งครับพี่น้อง มานกกัดตัวครับผม ใส่สองนิ้วเลย
บวกกับปูกับมาหอย
ปลาเข็งว่ะเฮีย นะครับ ปลาเข็งอีกแล้วครับ ตอดหมานปลาเข็ง บ่แน่ครับทางหุ้นอาจจะหมานปลาดุกก็ได้ครับผม ไป ปลาดุกวะ คอปลาดุก คอ อือ คอใหญ่ <coughs> ใส่ปนเนาะ กำหัดปกำหัด ตื่นแล้ววะ
คนนึงได้ปะ
<coughs> บ่ได้แล้ว เขาบอกเกี่ยวข้างวะเนาะ โอ้ ไปลุ้นกันต่อครับผม โอ้บ่น้อยเด้เนี่ย
โอ้
จามคักคือตัวนี้เลยครับ
ปล่อยหมดได้เฮาอีหลีเดี๋ยวติ
โอ้ยรู้จักเหนียวเสียบ สี่แต้มแล้วครับผม อันนี้ โอ้
อยู่บ่ป่า ง่าย
โอ้ใส่นี่กำลังคักเลย จริง คือว่ามันบ่กลืน กลืนเบ็ด
มักเม็ดมันยังอยู่ คือง่าย
ครับลุ้นนำกันต่ออยู่ครับ นี่แหละ เชียง ใส่นี่กำลังป่นครับเนาะ จำทาเกลือบางๆป่น
ตัวผู้ตัวนี้
พี่น้อง อือ อือ
เอาอย่างมาอย่างมาอย่างมา
ดุกเท่าครับดุกเท่า ดุกเท่าครับพี่น้อง
ให้เขาได้ไหมบอกบอกเพิ่นละบอก
โอ้หลังสุดท้ายพอดีครับนี่ ลูกเท่าครับ อู้เหลืองอุยหุย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
กล้าจับตัว
ยกเซนี่เลย
ยกกูได้
ขอนวดเหรอ
ง่ายง่าย
เออเบิ่งเนาะ กำหัดครับ เหลืองอุยหุยครับ ลูกใหญ่ครับโอ้ ใหญ่ดีครับพี่น้อง สำแขน สำแขนตะออดอะ
บอกรถว่าตัวปลาดุกตัวนี้บ่ต่ำกว่าสามขีดบอกเพิ่นเลย
<laughs>
บอกในนั้นนะ
อืม
บ่ต่ำกว่าสามขีดแล้วนี่ครับตัวนี้
ต่ำกว่าสามขีดครับโอ้ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม มาหาใส่เบ็ดทุ่งนากับตะออดครับผม ครั้งแรกของปีครับผม ไปครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม